Okay, now let's review unit 3. Can you play badminton? Okay, look at the picture. I have two questions to ask everybody. คุณครูมีสองคำถามที่จะถามเด็กๆนะคะ What are the girls doing? What are the girls doing? เด็กๆตอบคุณครูหน่อยค่ะ What are the girls doing? ใครตอบได้ เด็กเด็กผู้หญิงสองคนนี้เขาทำอะไรคะ เด็กผู้หญิงสองคนนี้
ตีแบดมินตันค่ะ
เล่นแบบ ตีแบดมินตันครับ
เล่นแบดมินตันค่ะ
พูดว่ายังไงพูดว่ายังไงภาษาอังกฤษ
Play.
Can play badminton.
ถ้าเด็กผู้หญิงสองคนเราจะใช้ว่าพวกเขาใช่ไหมคะ พวกเขา
They ค่ะ
เราต้องใช้ว่า they very good นะคะตอบใหม่
They ค่ะ
they can
They can play badminton.
They play
เล่นทาง
badminton.
โอเคนะคะคำถามที่สอง question two can they play badminton?
Yes.
ให้ตอบ yes หรือ no Can they play badminton?
Yes. Yes.
Yes.
Yes, I can.
I ไม่ได้ลูกเราถามใครคะ
Yes.
That they do.
Yes, there do.
Yes, they can นะคะ
Yes, they can.
เราใช้ can ถามก็ต้องตอบว่า can นะคะ โอเค ฟังใหม่อีกหนึ่งรอบหนึ่งนะคะ Let's listen to my question one time. What are the girl doing? They อะไรคะ They can play.
They can play badminton.
Very good. Okay. And next, can they play badminton?
They can.
Yes, they can badminton.
Very good. Yes, they can นะคะ เด็กๆฟังนะ ถ้าถามว่า what are the girls doing? เด็กผู้หญิงสองคนนี้ทำอะไรนะคะ ก็ต้องตอบว่าพวกเขาสามารถเล่นแบดมินตันหรือพวกเขาเล่นแบดมินตันนะคะ ก็เป็น they play badminton หรือ they can play badminton ต่อไปคำถามที่สอง Can they play badminton? พวกเขาสองคนเล่นแบดมินตันเป็นไหมนะคะ เป็นไหม แสดงว่าให้ตอบว่าเป็นหรือไม่เป็นใช่ไหมคะ เวลาจะตอบว่าเป็นก็ yes, they can ถ้าตอบว่าเด็กสองคนนี้เล่นไม่เป็นก็ no, they can't หรือ no, they cannot แบบนี้ใช่ไหมคะ ฟังแล้วก็ลองตอบดูนะครูจะลองไม่ช่วยดูนะสองคำถามนี้นะคะ Everybody answer to me ทุกๆคนเลยนะให้ตอบนะคะ One, what are the girls doing?
Can they play badminton?
Can
And they can badminton.
No ให้ตอบว่า they ก่อน เอา they ขึ้นมาก่อน They can
They can play badminton.
Can play badminton.
ฟังคำถามดีๆนะอ่ะ What are the girls doing? They
They can play badminton.
Very good มีคนตอบได้แล้วเก่งมาก ต่อไปคำถามที่สอง Can they play badminton?
ค่ะ สวัสดีค่ะ
Yes, they can.
Very good ชยาภา Yes, they can นะคะ โอเค แบบนี้คุณครูอยากทบทวนให้แบบนี้นะคะ โอเค ทีนี้เราจะไปดูตรงที่เป็นคำศัพท์กันนะคะให้เด็กๆนะ คุณครูจะโชว์รูปภาพกับคำศัพท์ให้แล้วเด็กๆลองตอบคุณครูดูนะคะ Everybody, let's review vocabulary together. Now I will show you a picture and the word you can read. Okay, one, two, three.
Basketball.
Basketball.
อ่านดีๆ อันนี้คืออะไร
Basketball.
Basketball ดูดีๆ ดูรูปภาพดีๆ ต่อไป
Volleyball.
Volleyball. Next.
Badminton.
Badminton. ต่อไปค่ะ
Football.
Football. Next.
Baseball.
โอเค
Tennis.
โอเค ถ้าเราจะถามว่า เธอเล่นวอลเลย์บอลเป็นไหม เราใช้คำถามว่าไงคะ
Can you play volleyball?
Very good. Can you play volleyball? ถ้าเราจะบอกว่าฉันเล่นเป็นล่ะคะ
Yes, I can.
ฉันเล่นไม่เป็น
No, I can.
Can.
I can.
No, I cannot นะคะ โอเค ให้เด็กๆฟังคุณครูนะคะ เธอเล่นฟุตบอลเป็นไหม ถามว่ายังไงคะ
Can you play
You play volleyball?
No, volleyball ครูถามมาฟุตบอลอ่านไม่ให้ดูตรงนี้ละอ่ะ
Can
ครูถามว่า เธอเล่นฟุตบอลเป็นไหมถามว่ายังไง ถามพร้อมกัน
Can you play
You play
football?
ฉันเล่นเป็นตอบว่า
Yes, I can.
ฉันเล่นไม่เป็น
I can. No, I cannot.
อ่า
No, I can.
เขานะ เขาก็คือใครคะ เขาผู้ชาย เขาผู้ชาย เขาผู้ชายเราใช้อะไร He โอเคเก่งว่าเขานะ เขาเล่นบาสเกตบอลเป็นไหม เราถามว่าถามยังไงคะ
Can you play?
Can No, you ไม่ใช่ you เราจะเปลี่ยนจาก you เป็น he เป็นอะไรคะ
Can he play
Bas
Ball?
ฟังคำถามคุณครูดีๆ ยังไม่ต้องพูดตอนนี้นะฟังก่อน เขาเล่นบาสเกตบอลเป็นไหม ถามว่ายังไง
Can
Can you play football?
he He
ไม่ใช่ you ลูกชยาภา เราต้องพูดว่า he เอา he มาแทน you ไงเป็นเขา เขาไม่ใช่คุณ
หนูไม่ได้พูด
โอเค
หนูไม่ได้พูดอยู่
เอาใหม่นะคะ อ่ะ ถามใหม่หนึ่งสองสาม
Can he play
บาส
basketball?
โอเค ถ้าบอกว่าเขาเล่นเป็น พูดว่าไงเขาเล่นเป็น
Yes, I
Yes, I can.
ไม่ใช่ I yes อะไรคะ
Yes, he can.
Yes, he can โอเค ต่อไปนะคะ ใครที่ตอบไม่ได้ปิดไมค์ก่อนก็ได้ลูกนะ เสียงที่หนูตอบมา มันจะเข้ามานะคะ เราลองฟังเพื่อนดูซิคำตอบที่ถูกต้องนะคะ โอเค ทีนี้เปลี่ยนเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงที่เราจะพูดว่าหล่อน เราจะใช้ว่าอะไรคะ
She ค่ะ
She โอเค เก่งมาก หล่อนเล่นเบสบอลเป็นไหม ถามยังไงคะ
Can she
Can she
play
Baseball?
Can she play baseball?
baseball?
โอเค จิราพร very good หล่อนเล่นเป็น พูดว่า
Yes, she can.
Yes, she can โอเค หล่อนเล่นไม่เป็น
Yes, no, she cannot.
No, she cannot โอเค เก่งมากเลยนะคะ อันนี้ทบทวน แค่ทบทวนนะคะ ใครที่ตอบคุณครูได้แล้วก็ไม่ได้เปิดไมค์มาแต่ตอบได้ก็เก่งมากเลยนะคะ เยี่ยมมากเลย โอเค ต่อไปเราจะไปทบทวน phonics นะคะ เด็กๆจำ phonics ได้ไหม phonics ของบทนี้นะคะ phonics ของบทนี้ก็คือเสียงอะไรคะ
อีค่ะ
เสียงอี โอเค
ครับ
จิราพร very good เสียงอีนะคะ I will show picture and the word. Everybody read together, okay? One, two, go.
Big.
Big.
Pig. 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 Dig. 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 Sit.
Sit.
Sit. Weak. Weak. Sick. Thin.
Fish. Fish.
โอเค ประโยคนี้ล่ะคะ ลองอ่านประโยคดูเลย Read it ลองอ่านดูค่ะ
A big pig and a big fish sit on the tin.
โอเค ทีนี้ทุกๆคนเงียบนะคะ เราจะมาฟังสรัญยูกันนะสรัญยู open microphone and read โอเค
A big pig and a big fish sit on a big tin.
Very good แบบนี้นะคะเด็กๆ Now everybody read together ทีนี้ทุกๆคนอ่านพร้อมกันนะคะ One, two, go.
A big
A big
fish on
a fish.
โอเค คุณครูจะไฮไลท์ให้แล้วเด็กๆอ่านไปพร้อมกับสีที่คุณครูขีดนะคะ โอเค One, two, go.
A big pig and a big fish sit on
a
big tin.
โอเค A big pig and a big fish sit on a big tin นะคะ ก็คือหมูตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่นั่งอยู่บนกระป๋องใหญ่นะคะ โอเค อันนี้คือทบทวนนะคะ ทีนี้ครูจะย้อนไปบทที่2ด้วยนะคะ คุณครูจะย้อนไปบทที่2เด็กๆสามารถเปิดตามคุณครูได้นะคะ บทที่2อยู่ที่หน้าที่17นะคะ คุณครูขออนุญาตทบทวนบทที่2ด้วยเพราะว่างานวันนี้เราจะต้องใช้บทที่2นะคะ ในการทำสิ่งดีๆให้กับคุณแม่ของเรานะคะ โอเค ตอนนี้คุณครูขออนุญาตปิดไมค์เด็กทุกคนก่อนนะ ให้ฟังคุณครูก่อน โอเค Now listen to me. Okay. You can open your book, follow me, page 17 เปิดหน้าที่ 17 ตามคุณครูได้นะคะ โอเค Now let's review this vocabulary. เราจะมาทบทวนคำศัพท์นี้กันนะคะ ทีนี้เมื่อกี้ให้ปิดเพราะว่าให้ฟังคุณครูพูด ตอนนี้คุณครูจะฟังเด็กๆพูดแล้วนะคะ โอเค Now let's go to read together. I will show the picture and the word. คุณครูจะโชว์รูปภาพเด็กๆอ่านตามรูปภาพที่คุณครูโชว์นะคะ เพราะว่ามันจะได้ไปพร้อมกัน โอเค Now let's go. One, two, three.
Straight.
Big.
Straight.
Dress.
Heavy.
Baby โอเค ต่อไป
Long.
Long.
Hurry.
Curry.
Short.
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 Mustache.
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 Braid.
Braid โอเค braid ทีนี้โยเมื่อกี้เราทบทวนให้แล้ว แล้วก็ดูรูปภาพนี้คุณครูมีคำถาม คุณครูมีคำถามดูรูปภาพนี้นะคะ Is his hair short? Is his hair short? ผมของเด็กผู้ชายคนนี้สั้นใช่ไหม ใช่ไหม แสดงว่าต้องตอบว่า ใช่หรือไม่ใช่ ใช่ไหมคะ โอเค ให้ตอบนะ Is his hair short?
Yeah. Yes.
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 He can.
Yes.
Yes.
He
He short.
Yes, he is. ลูก Yes, he is. โอเค เอาใหม่นะ เขาถาม is ก็ต้องตอบ is his มาจากคำว่า he ก็เลยตอบ yes he is นะคะ โอเค Is his hair short?
Yes.
Yes.
Yes. He is.
โอเค very good ต่อไปคำถามที่สอง What color is his hair? Color แปลว่าอะไรนะเด็ก
เป็นสีค่ะ
ๆ ผมสีอะไรใช่ไหมคะ เด็กๆต้องตอบเป็นสีนะคะ What color is his hair?
Yellow.
Yellow.
ขาวขาวด้วยขาว ผมของขาวสีอะไร ตอบด้วย
สี Yellow.
His hair is
Yellow.
โอเคเอาตอบใหม่ตอบใหม่ His hair is yellow ใช่ไหมคะ โอเค แต่ว่าส่วนมากคนไม่ค่อยทำผมสีเหลืองนะ จะเป็นสีบรอนซ์มากกว่าเนาะ ให้เด็กๆตอบว่าบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์โอเค ก็เป็น His hair is blonde. His hair is blonde แบบนี้นะคะ เอาใหม่นะ What color is his hair?
Is
Is born.
His hair is blonde นะคะ โอเค
He hair is blonde.
วันนี้เรามางานของเรากันนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะ เมื่อกี้คุณครูให้นำสมุดขึ้นมา เพราะว่าวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆ อธิบายลักษณะของคุณแม่ของเรานะคะ อธิบายลักษณะของคุณแม่ของเรา ไม่เพียงเท่านั้นนะคะเราเรียกว่า describing your mother อธิบายลักษณะของแม่นะคะ เราจะอธิบายเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อย่างเช่น จะบอกอย่างนี้ดูตัวอย่างที่คุณครูให้มา สมมุตินะคะ สมมุติว่าคุณครูคนในภาพเนาะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างให้นะ โอเค อย่างนี้ เด็กๆเห็นหน้าครูวิหรือยังคะ
เห็นแล้วค่ะ
โอเค สมมติว่าคุณครูวิเป็นแม่ของคุณครูยานะคะ สมมุติเนาะโอเค ก็จะทำเหมือนแบบนี้ที่คุณครูขึ้นให้ดูเลยนะคะ This is my mother. Her hair is short. She has straight hair. This is my mother. Her hair is short. She has straight hair. ก็คือนี่คือแม่ของฉัน หล่อนมีผมสั้น ผมของหล่อนตรงนะคะ แบบนี้นี่คือการอธิบายลักษณะของคุณแม่ของเราทำไมถึงให้เอาสมุดขึ้นมา เพราะจะให้เด็กๆเขียนประโยคเหล่านี้ลงไปในสมุดนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปคัดลอกใส่ในกระดาษ A4 แล้วก็นำรูปภาพของคุณแม่เรามาติดนะคะ ใครปริ้นไม่ได้ก็วาดรูปของคุณแม่เราแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็จะให้ take a video ให้ถ่ายคลิปตอนที่เรายื่นสิ่งนี้ให้คุณแม่นะคะ เราก็ให้คนอื่นที่ไม่ใช่แม่เรานะคะ อาจจะเป็นป้านะยายหรือว่าพ่อนะคะ เป็นคนถ่ายวิดีโอตอนที่เรานำกระดาษแผ่นนี้นะคะ ที่มีข้อความนี้ให้คุณแม่ แต่ไม่ใช่ให้เฉยๆนะ เด็กๆต้องหันหน้ามา หันหน้ามาสมมติคุณครูปิดก่อน เด็กๆดูที่คุณครูนะคะ Look at me. โอเค สมมติว่าคุณครูทำใส่ในกระดาษแผ่นนี้แล้วเนาะ คุณครูก็จะอ่านว่า This is my mother อันนี้ถ่ายให้คุณพ่อหรือใครก็ได้ที่ไม่ใช่แม่นะ ถ่ายก่อนให้แม่นั่งรอเราข้างหลังนะ เราก็อ่านก่อน This is my mother. Her hair is short. She has straight hair. นะคะ เสร็จแล้วเราก็ถือกระดาษแผ่นนี้ไปหาแม่ สมมติแม่นั่งอยู่ข้างหลัง เอาไปให้แม่ แล้วก็เอาให้แม่ แล้วก็ชี้แม่นะคะ ชี้แม่หรือเอามือ5นิ้วของเรานะ ไปที่แม่แล้วก็บอกว่า This is my mother. Her hair is short. She has straight hair. เสร็จแล้วเราก็ยื่นอันนี้ให้แม่
งานนี้โคตรยุ่งยาก
แล้วก็เราจะพูดสั้นๆว่า I love my mother อย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็กอดแม่แบบนี้ แล้วก็จบถ่ายคลิปส่งคุณครูแบบนี้นะคะ เริ่มแรกเลยมาถึง เราก็อ่านก่อน อันนี้เป็นสมมติคุณครูเป็นนักเรียนใช่ไหมคะ For example คุณครูทำตัวอย่างให้ดูนะ อันนี้มีคนถ่ายกล้องให้ครูใช่ไหมปึ๊บคุณครูก็จะจับงานของครูขึ้นมาแล้วก็อ่าน This is my mother. Her hair is short.
She has straight hair เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดินไปหาแม่สมมติแม่อยู่ตรงนี้ แม่ครูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็บอกเอามือนะ5นิ้วของเรา ไปที่แม่อย่างนี้นะคะ ไปที่แม่อย่างนี้ แล้วก็พูดว่า This is my mother เราต้องมองมาที่กล้องด้วยมองแม่ด้วยนะ This is my mother. Her hair is short. She has straight hair นะคะ ประโยคที่เมื่อกี้คุณครูพูดไปก็คือ นี่คือแม่ของฉัน แม่ของฉันผมสั้น ผมของหล่อน ตรงแบบนี้นะคะ ให้ทำแบบนี้ เราจะพูดข้อความเพิ่มเติมว่า ฉันรักแม่เป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ I รักพูดว่าไงคะ
Love. I love mother.
Love แม่พูดว่าไงคะ mother
I love mother.
Good หรือเราจะพูดว่า I love you ฉันรักคุณก็ได้ใช่ไหมคะ เราก็พูดว่า I love you หรือ I love mother อย่างนี้เสร็จแล้วก็กอดแม่ แล้วก็ให้พ่อหรือให้ใครก็ได้ที่ถ่ายวิดีโอเราอ่ะ หยุดวิดีโอเสร็จแล้วก็เด็กๆก็มานั่งดูให้เรียบร้อยก่อนโอเคแล้ว แล้วก็ส่งมาให้ครูยานะคะ ครูยาจะให้คะแนนคลิปนี้ การบอกรักแม่แล้วก็การอธิบายแม่นะคะ10คะแนนนะคะ คุณครูยาอาจจะ ประกวดในห้องของเรา3/2และ3/3ใครได้ที่1ใครได้ที่2คุณครูจะ เอาไปลงที่เพจโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะเขียนว่าที่1 3/2คือเด็กหญิงเด็กชายที่2ไม่ใช่ที่2 3/2เด็กชายเด็กหญิง เอาแค่ที่1และที่2เนาะ ห้อง3/3คนที่ได้ที่1เด็กชายเด็กหญิง คนที่ได้ที่2เด็กชายเด็กหญิง แสดงว่าจะมี4คลิปวิดีโอที่ชนะเลิศไปโพสต์ในเพจโรงเรียนจะ มีทุกคนที่พิมพ์ชื่อมัญจาคริสเตียนเป็นนะคะ เห็นหมดเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นนะคะ แม้กระทั่งผู้ปกครองเราก็จะเห็นว่าอ๋อนี่ไงที่ลูกบอกรัก นี่ไงที่ลูกทำงานส่งคุณครูแบบนี้นั่นเองนะคะ อันนี้คืองานของเรา เดี๋ยววันนี้เรามาเขียนตัวอย่างใส่ไว้ในสมุดก่อนค่อยไปทำลงใน paper นะคะ โอเค ทั้งหมดเหล่านี้คืองานวันนี้นะคะ